จะประกาศผลแล้วผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มตั้งแต่ 30 มกราคม 2566 นี้เป็นต้นไป สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศ มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะประกาศผลผู้ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตั้งแต่วันที่ 30 มกราคม 2566 นี้ ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบได้ 3 ช่องทางเท่านั้น ช่องทางที่ 1 ผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ช่องทางที่ 2 หน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง 7 หน่วยงานได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ธนาคารกรุงไทย สำนักงานการคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกจังหวัด สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา 3 โทรศัพท์สอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น คอลเซ็นเตอร์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร 02-109-2345 เวลาทำการ 8:30 น.ถึง 17:30 น.เมื่อผู้ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านคุณสมบัติแล้ว จะต้องยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส และธนาคารออมสิน ตั้งแต่วันที่ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติเป็นต้นไป จึงจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดได้ ซึ่งจะใช้แทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแบบเดิม และผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชนกับธนาคารใดก็ได้ เพื่อรับสิทธิสวัสดิการอื่นๆในอนาคต ส่วนวันที่เริ่มใช้สิทธิ์ กระทรวงการคลังจะประกาศเป็นทางการอีกครั้ง ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบัน จะสามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้จนถึงวันสุดท้ายของเดือน ก่อนจะเริ่มใช้สิทธิ์ รอบใหม่ปี 2566 หลังจากนั้น จะใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเท่านั้น ทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติ สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ตามช่องทาง และวันที่กระทรวงการคลังได้ประกาศให้ทราบอีกครั้ง สอบถามได้ที่คอลเซ็นเตอร์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โทร 02-109-2345 เวลาทำการ 8:30 น.ถึง 17:30 น.หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโสรญามีเดียด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ